โอเคครับก็สวัสดีนะครับวันนี้พบกับช่อง SUEA PLAZA นะครับวันนี้เรามีเครื่องมือชิ้นใหม่มานำเสนอกันนะครับ เป็น ไขควงกระแทกนะครับเป็นไขควงตอกนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ เอกัสนะครับเรามา ก่อนที่จะไปดูนะครับก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยนะครับโอเคครับเรามาเริ่มเปิดกล่องกันเลยนะครับ ก็คือชิ้นนี้ครับพี่ได้มาในราคา180กว่าบาทครับเพราะว่า ถ้าเกิดราคาที่สูงกว่านี้ครับจะมีอุปกรณ์เยอะกว่านี้แต่อันนี้พี่เน้น ตัวตอกอย่างเดียวนะครับเรามาดูกันนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ โอเคเปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะมี โอ้ กล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นกล่องพลาสติก ด้านหน้าก็จะเป็นกระจกสามารถมอง น่าจะเป็นพลาสติกนะครับสามารถมองทะลุเข้าไปด้านในได้ครับ ตัวกล่องก็ แน่นหนาทนทานดีนะครับ บางยี่ห้อที่เห็นตามท้องตลาดจะเป็นโครงนี้จะเป็นเหล็กนะครับ มันจะอันแค่ครึ่งเดียวของกล่องนี้นะครับ แต่อันนี้ก็โอเคนะครับทำมาค่อนข้างดีเลยครับ มันสามารถกันกระแทกอะไรได้นี่ โอเคครับมาเปิดกันด้านในเลยนะครับ ด้านในนะครับก็จะมี ตัว อาจจะเป็นตัวของตัวตอกนี้นะครับไขควงตอกนี้ครับ จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ โอเค นี่นะครับยี่ห้อ แล้วก็จะมีตัวแปลงนี่นะมานะครับเป็นหกเหลี่ยมนะครับ กับอันนี้นะครับเป็นสี่หุ่นนะครับแปลงเข้าไป นี่นะครับ มาดูชิ้นต่อไปนะครับมันก็จะเป็นอุปกรณ์ที่แถมมาให้นะครับมันจะเป็น หกเหลี่ยมปากแบนนะครับที่ใช้สำหรับตอกนะครับ จะแถมมาให้2ตัวนะครับมันจะมีขนาดเดียวเลยนะครับคือเท่ากันเลยครับน่าจะให้มาเพราะว่า เผื่ออันนี้เสียจะได้ใช้นี้ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะครับเขาจะมีแต่ละขนาดนะครับที่ต่างกันนะครับแต่ว่าอันนี้ ด้วยราคาแค่180กว่าบาทนะครับ ได้มาเท่านี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วอันนี้จะเป็น แฉกแล้วก็เป็นปากแบนนะครับ แฉกก็จะขนาดเท่ากันเลยนะครับ โอเคครับ ปากแบนก็เท่ากันนะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่เขาใส่มาให้นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับโอเค เรามาเก็บกันนะ ประเด็นสำคัญที่เราจะมานำเสนอวันนี้ก็คือ เป็นกลไกการทำงานนะครับว่ามันมีกลไกการทำงานยังไงครับโอเคเรามาดูกันที่ภาพนี้เลยครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหมครับเดี๋ยวผมขีดเส้น อันนี้ก็จะเป็นตัวนะผมจำลองวาดขึ้นมาครับ ถ้าวาดไม่เหมือนต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค จะเป็นอย่างนี้ อันนี้จะเป็นตัวโครง โอเคมันก็จะมาอย่างนี้ มันจะเป็นตัวนี้ นี้จะเป็นตัว โอเคครับ กลไกการทำงานมันก็จะมี ง่ายๆครับ ในตัวโครงของอันนี้นะครับ มันจะมีร่องบากอยู่ครับ นี่ครับ มันจะเป็นประมาณนี้ มันจะมีร่องเห็นนะ นี่ครับ ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะมีคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ โดยมันจะมีสลักครับ สลักตัวนี้ไขควงตัวนี้สามารถตอกซ้าย ตอกให้หมุนทางซ้ายหรือทางขวาได้ครับ คือการปรับครับ ก็จะให้นี่ครับสามเหลี่ยมตัวนี้ครับ มาทาง left หรือว่ามาทาง right นะครับ ก็คือเราต้อง บิดนะครับ บิดอย่างนี้ อันนี้ก็จะหมุนทางขวานะครับ เวลาเราตอกมันก็จะหมุนทางขวา นี่ครับ แต่ถ้าบิดมาทางซ้าย เวลาตอกเราก็จะหมุนไปด้านซ้ายนะ โอเค ก็คือกลไกของมันก็คือเมื่อเราโยกตัวนี้นะครับ จุดสามเหลี่ยมก็ไอ้นี่มันจะตรงกันนะครับ เมื่อเราโยกมาทางนี้ โยกมาทางตัว L นะครับ ตัวเล็บนะครับ มันจะหมุนไปทางซ้ายนะครับ เมื่อตำแหน่งของจุดมาอยู่ตรงนี้นะครับ จุดสีดำอยู่นี่ เวลาเราตอกนะครับ ที่ทางมันจะมาด้านนี้ ตอกลง อันนี้ก็จะ ทำอันนี้ก็จะหมุนนะครับ ก็คือจะเคลื่อนตัวครับ ไปอยู่ประมาณตรงกลางครับทำให้ ด้านหัวของอันนี้นะครับ ก็คืออันนี้หมุนจากทางนี้ ทางซ้ายไปทางขวานะครับ แต่ถ้า เราเอาจุดมาไว้ทางนี้นะครับ ก็คืออยู่ตำแหน่งนี้ เมื่อเราทำการตอกนะครับ มันจะหมุนไปทางซ้ายนะครับ ก็คือทิศทางจะไปด้านนี้นะครับ กลไกมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โดยในนี้นะครับจะมี ขดลวดสปริงครับ ดันอันนี้ไว้ครับ นี่ครับ มันจะสามารถหุบเข้าหุบออกได้ ถ้าเกิดไม่มีสปริง มันจะทำให้ ไม่สามารถดันนี่มาได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบ การรีวิวไขควงตอกไว้เท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรนะครับ ก็ พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง SUEA PLAZA ด้วยนะครับ สวัสดีครับ